ครับแล้วนี่ก็เป็นใบยออบแห้งนะครับใบยออบแห้ง หลังอบอยู่ในตู้ครับก็เลยภาพมัวๆไปหน่อย ก็คือเราไม่ได้ตากนะครับเก็บเสร็จปุ๊บหลังจากที่เราล้างใบฉีดน้ำล้างใบกับต้นแล้วเนี่ยเราก็เก็บ รีบเอามาเลยครับผมแล้วก็เอามาอบ เพื่อความสะอาดนะครับเราจะไม่ได้ตากแดดถึงแดดจะมีเราก็ไม่ตากครับ <laughs> เข้าตู้อบจะง่ายกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจใบยออบแห้งที่สะอาดและปลอดสารพิษมาจากสวน ที่ปลอดสารพิษแล้วก็แหล่งปลูกแน่นอนจังหวัดกำแพงเพชรไม่ได้รับซื้อนะครับปลูกเอง ไม่ต้องติดต่อมาว่าซื้อไหมซื้อไหมผมไม่ได้รับซื้อทั่วไปนะครับเพราะว่าผมทำแบบว่าปลอดสารพิษฉะนั้นแหล่งที่มามันจะต้องเชื่อถือได้ก็คือ ไม่ใช่ไปโกหกกันว่าปลูกเองปลูกเองปลอดสารพิษปลอดสารพิษตรงไหนรับซื้อมามั่วอันไม่ใช่ไม่ใช่นโยบายของเรา มีเท่าไหร่ขายเท่านั้นครับปลูกเองนะครับ เนี่ยครับ กำลังอบอยู่นะครับอบอยู่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อุณหภูมิไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับสังเกตว่าผมมือผมเข้าไปได้โอ้ยเพิ่งต่อยเมื่อวานยังบวมอยู่เลย ไปตัดใบยอเลยนะครับ <laughs> เพิ่งต่อยบวมตุยเลยตั้งแต่ตายันมือ เออก็ไม่ได้รังแกผึ้งครับแต่ผึ้งมันไปใบยอไปโดน ครับเพราะฉะนั้นแหล่งเชื่อถือได้สะอาดปลอดภัยไม่ตากไม่มีขี้นกไม่มีไม่มีรอยตีนหมาลุย เพราะว่าตากแบกระดินอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับอันนี้ตัดเสร็จปุ๊บเข้าตู้อบทันทีเพราะฉะนั้นสะอาดปลอดภัย มั่นใจครับมั่นใจเชื่อผมเถอะเพราะว่าเราทำเป็นเราเป็นเกษตรกรเองเนี่ยเราตั้งใจทำจริงๆอบด้วยไฟอ่อนๆนะครับประมาณห้าสิบองศาสี่สิบองศาประมาณนี้ไม่ได้อบด้วยไฟแรง เพราะฉะนั้นใช้เวลานานหน่อยครับผม ครับนี่คือใบยอนะครับอบแห้งแล้วบดนะครับบดเลย ครับผม ยังไม่นี่ยังไม่แห้งเท่าไหร่คือใช้เวลานานในการอบหน่อยนึงครับเพราะว่า เราต้องใช้ไฟอ่อนให้เพื่อรักษาคุณค่าทางยากะว่า มันสามสิบองศาถึงหรือเปล่าไม่รู้นะ ประมาณแดดนะครับผมแต่อันนี้น้อยกว่าแดดหน่อย ว่าใช่เพราะว่าเราอบประมาณสี่สิบแปดชั่วโมงครับ นะครับ ไม่ได้เร่งเร็วไม่ได้เร่งเร็ว ครับอ่ะเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการใบยออบแห้งและปลอดภัยกับผู้บริโภคจริงๆสวนราชินีจังหวัดกำแพงเพชรไม่ได้ผลิตเยอะนะครับได้ทีละโลสองโลสามโลเท่านั้นแหละเพราะว่าเราทำแบบว่าทำสดๆนะครับทำไปขายไปทำไปขายไป ไม่ได้มีเป็นสิบโลนี่ต้องใช้เวลาเลยครับผม <laughs> ครับเกษตรกรทำเองแปรรูปเองนะอ้าวสวัสดีครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ลืมเบอร์โทรศัพท์